โลโลกราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมก็พบกับผมช่องปีโป้ปี๊ดปี๊ดนะครับผมวันนี้ผมมาเกมมาจองเวสองจากค่าย
可以看到你的牌了哦。
พี จี นะครับผมก็มาด้วยทุน หนึ่งพัน บาทถ้วนๆนะครับผมไอ้อ้วนโอเคเดี๋ยวผม bet หนึ่งล้างหน้าไก่ไปก่อนนะครับผมตามเดิมนะ
二条，
เหมือนเดิมเหมือนในทุกๆคลิปนะก็เปิดหัวไปก็ล้างหน้าเกมให้สวยออกไปก่อนละกันอันนี้ก็เทคนิคใครเทคนิคมันความเชื่อใครความเชื่อมันนะแต่ผมก็ไม่ไม่เริ่มไม่แน่ใจละ
二条，
ช่วงหลังๆมานี้ที่ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยโอ้โหคือแบบว่าล้างหน้าไก่นี่หน้าเกมมาสวยจัดๆเลยอะ โอเคครับผมเป็นยังไงก็ฝากมารับชมกันด้วยนะครับผมก็เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอฝากไว้หน่อยนะครับผมก็เร็วๆนี้ผมจะจัดกิจกรรมแจกโค้ดฟรีนะครับผมยังไงก็เข้ามาร่วมเล่นสนุกกันได้นะครับผมเดี๋ยว รอสปอนเซอร์อยู่นะครับช่วงนี้ก็โอเคยังไงก็ช่วงนี้ก็มารับชมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมปีโป้ปิดปิดกันหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปรับชม กับการล้างหน้าไก่พิธีเปิดหัวเกมของเราก่อนนะ bet บาทจะแพงลิ้นเปล่า จัดมาดิพูดแต่เอาจริงถ้ามันแตกมาผมเสียดายมากเลยนะที่มันเป็น bet บาท แต่ก็ทำไงได้เนาะสูตรเรามาก็ต้องล้างหน้าไก่ไปก่อนนะให้มันสดชื่นสดชื่นก่อนนะตอนเช้า
东园一点红。
อืมเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ bet ไปเหมือนเดิมนะตามสูตรของเรา
二条，
ก็สำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะเห็นคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกมี เอฟ ซี ขอเกมมานะแล้วผมไปเล่นแล้วดันแตกโหดจริงโอ้บอกเลยว่าของแท้ ก็ยังไงก็เข้ามาร่วมเล่นสนุกกันได้เลยนะครับผม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ยาวๆเลยนะบอกเลยว่าตอบทุกคนไม่หยิ่งไม่กัดไม่เห่านะครับผม อยากมีเพื่อนคุยนะเข้ามาเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ
五条，
โอ้โหตอนนี้เป็นสามละไหนสถานการณ์เป็นไง อำลำเลยวะเฮ้ยยังได้อยู่ไปกันยาวๆนะมาจองเวสอง เกมฮิตติดตลาดของแท้ สำหรับใครที่มีเกมไหนที่อยากแนะนำกันเข้ามาก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอเลยนะ
五条，
โอ้ยโอเค แตกมาก่อนนะแตกมาก่อนอะไรก็ได้นะเอามาก่อนเอาให้โล่งใจไว้ก่อนนะตอนเนี้ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ bet อีกเช่นเคยนะผมเดี๋ยวผมก็ขยับไปที่ bet ห้านะถึงทุนเราจะเยอะหน่อยแต่เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยแล้วกันนะยกเว้นว่าตอนท้ายนะผมเป็นลูกอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมชอบหัวร้อนยัดหม่ำบิดตลอดเลยว่ะ นี่แหละที่ผมเจ๊งๆมาเนี่ยก็เพราะสูตรผมเองนะแต่ก็ เล่นสล็อตนี่ไม่ไม่ควรหัวร้อนนะบอกเลยท่านผู้ชม ใจเย็นๆช้าๆได้ปลาเล่มงามจำคำนี้เอาไว้นะครับผมถ้าไม่อยากหัวเสียเหมือนผมนะ บอกเลยว่าปิดแน่นอนนะ
红中
ตุ้มตุ้มมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เออมามีวายเชื่อมอุ้ยมังกร แต่เกมนี้ผมชอบมากเลยนะ สัญลักษณ์ทองที่แจกวายเนี่ยโอ้โหวายมันบึ้มดีว่ะเกมนี้
一点红
แต่แตกไม่แตกนี่อีกเรื่องนะแต่ส่วนใหญ่ผมผมเห็นคนเล่นเกมนี้แบบว่ามันแตกกันโหดมากนะแต่ผมไม่เข้าใจเลยผมเล่นมา นี่ก็เติมที่สามของผมนะเติมที่สามเติมที่สี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เล่นเยอะนะจนนี่แหละผมเริ่มหัวร้อนละก็เติมมาเยอะหน่อยก็ ถือว่าได้กำไรมาเยอะนะก็เอามาลองเสี่ยงดวงดูได้ก็ดีไปไม่ได้ก็เจ๊งกระบงนะแค่นั้น ก็เวลาเราเล่นเนี่ยก็ไม่ควรให้เดือดร้อนตัวเองนะครับผมค่อยๆเล่นทีละนิดทีละหน่อยนะอย่าให้ตัวเองหัวร้อนหัวเสียนะผมบอกเลยว่าวันไหนที่เราเสียเนี่ยโอ้โหวันนั้นไม่เป็นอันทำการทำงานเลยนะ
一点红
เซ็งทั้งวันอ่ะใครเป็นเหมือนผมไหมไม่รู้แล้วแต่ผมเป็นนะ บอกเลยโคตรเซ็งอ่ะ แต่ก็ทำตัวเองเนาะก็ทำใจ ถ้าใครที่เป็นเหมือนผมก็โอเคถือว่าจับมือนะบางทีก็ดีชั่วรู้หมดแต่มันก็อดไม่ได้นะ ใครทรยศใจอยู่นะเกมมันแตกขนาดนี้ ห้ามนะครับผมห้ามห้ามเลยห้ามเลยบอกเลยว่าห้าม เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมอาจจะไปทำการ collab กับพี่ชายนะครับผมเดี๋ยวไปเล่นไลฟ์สดกับพี่ชายนะผมหาเวลาไปหาพี่ชายคิดถึงพี่ชายสุดหัวใจเลยนะก็ สวัสดีอุ้ย นี่ไงมอแต่หมูโอ้โหฟรีเกมมาเลยว่ะก็เร็วๆนี้ใครอยากให้ผมไปไลฟ์สดกับพี่ชายก็ คอมเมนต์เข้ามาขอกันได้เลยนะก็ส่วนใหญ่ที่เข้ามารับชมคลิปของผมช่วงนี้ก็คงจะมีแต่ เอฟ ซี พี่ชายผมนะยังไงก็ ฝากเอ็นดูน้องๆหนูๆตัวเล็กๆชื่อปีโป้ปิ๊ดปิ๊ดคนนี้ไว้หน่อยนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะ โอเคตอนนี้ก็ฟรีเกมมันจ่ายแล้วว่ะ จัดมา ดีกว่าไม่จ่ายตอนนี้ถือว่าโอเคนะถือว่ามันจ่ายเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ฟรีฟรีเกมค่าย พี จี เนี่ยบอกเลยว่าโหหลุยปุยมาก โอกาสจ่ายไม่โคตรน้อยกว่าแต่เข้าก็ยากนะจ่ายก็น้อยจ่ายพอจ่ายยากอีกต่างหาก crazy นะ มาหน่อยดีอุ้ยโอ้โหตัวทองอย่างเยอะ น่าจะหมดก๊อกนะทรงเนี้ยผมดูแล้วไม่น่าจะจ่ายแล้วอ่ะเหมือนมันจ่ายมาสุดโควต้ามันแล้วนะ เอานี่ไงโอ้โหดอกแถมบิ๊กบึ้มมาว่ะโอ้โหจัดไปพี่ชายในเจล โอ้เออผมลืมบอกไปสำหรับใครที่ไม่รู้จักพี่ชายผมก็พี่แอสเซียกนะครับผมก็ ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูผมตอนนี้ก็อาจจะเป็น เอฟ ซี จาก พี่ชายแอสเซียกนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนอื่นๆที่ไม่รู้ก็สามารถเข้าไปติดตามพี่ชายผมได้เลยนะครับผมแอสเซียกนะครับผม โอเคมาหน้าน้ำเงินโอเค มาว่ะ เข้าฟรีเกมก็เร็วแตกก็มี เอ้ยลูกเกม มันดีเนี่ยได้การว่ะ น่ายัดหม่ำจริงๆเลยแต่ว่า รอดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งใจร้อนไหม บอกเลยว่าไอ้น้องใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่งั้นโดนหิ้วมาไม่รู้ตัวนะ โดนหิ้วก็คือเหมือนเราเสียแล้วเราโดนเกมมันหิ้วเราไปผมจะอธิบายอุ้ย เอาฟรีเกมที่สองโอ้โหเจ็ดนาที โอ้โหมาให้ลุ้นเรื่อยๆเลยว่ะ โอ้โหสี่หมุนไม่จ่ายเอาจริงดิ ถ้าฟรีเกมค่าย พี จี เป็นงี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่าจ่ายแล้วนะโอกาสจ่ายคือน้อยมากๆไม่ใช่ว่ามันจะไม่จ่ายเลยแต่มันน้อยแบบน้อยจัดๆอ่ะ อุ้ยนี่ไงแต่มันยังโอ้โหยังจ่ายอยู่โอ้โหมาดอกเดียวดูเพลินเลยว่ะน่าจะรู้เรื่องกับดอกนี้เลยนะ หมุนที่เหลือเนี่ยไม่น่ารอดแล้วแต่ก็ลุ้นกันไปต่อยาวๆนะอย่าเพิ่งตัดใจอย่าเพิ่งตัดพ้อนะ ชอบตัดพ้อเป็นโรคอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม ปากไม่ดีเลย ถือว่าเป็นเคล็ดแล้วกันนะพูดเป็นเคล็ดพูดดักเอาไว้ นี่ไงยังจ่ายอยู่ใครบอกว่าไม่จ่ายนี่ไงใครบอกว่าไม่จ่าย ก็อืมก็มาดิครับ โอ้โหตามนั้นโอเคใครว่าไม่จ่ายยังจ่ายอยู่ยังแถมแถมแถมไหมแถมไหม โอ้โห มาจองมาใจมาทำไม มาหน่อยเถอะโอเคมาสี่ห้าห้ามาโอ้โหพีเกมนี้จ่ายชื่นใจแล้วโอเคกำไรเราเกือบเท่านึงแล้วนะโอ้โหวายคู่ แต่คูณไม่มีคูณค่อยๆมาคูณห้าแล้วคูณห้า อืมจะสุดหน่อยไม่สุดเอาให้ถึงคูณห้าหน่อยได้นะ
东园一点红。
โอ้โหโอเคค่อยๆไล่ bet ไปแล้วกันนะเดี๋ยวเรา bet สิบไปต่อแล้วก็ไปกันเรื่อยๆนะอหมุน auto spin ไปสิบ bet สิบนะครับผม
二条。
两倍โอเค หนึ่งบาทถ้วนไอ้อ้วน อืมมา มาเออ อุ้ยอย่างเงียบดี ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออมาก่อนมาก่อนมาก่อนอะไรก็ได้ใจมาก่อนใจมาก่อนให้ได้พอชื่นใจแบบนี้หน่อยให้ได้พอชื่นใจ สามมาโอ้โหสามมาแล้วอุ้ย มังกรแดงแถวแรกไม่เข้าวะเมื่อกี้น่าจะคลายมาว่าคลายวะ ผมเห็นไม่สุดว่ะแต่ว่ามันเรียงอย่างละตัวอย่างละตัวอย่างละตัวนะเรียงทะแยงทะแยงหน่อย โอเคมากำไรหนึ่งเท่าแล้วอุ้ยแตกดีว่ะฟรีเกมก็มาสองรอบ big win ก็มีให้ดูเรื่อยๆนะทรงดีแบบนี้ต้องโดนว่ะ โอเค อุ้ยไหวคู่โอเค จ่ายน้อยอย่างวะ อืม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  เออมาตงเย่ตงเย่ตงเย่ไหวคู่เอ้ยอยู่หีนะฮะแล้วแล้วก็แล้วก็ เออวายมา วายใหม่ไหมเออโอเควายได้โอ้น่าจะหมดก๊อกนะ อุ้ยสองพันเรากำไรหนึ่งเท่าผมตั้งเป้าไว้สัก สามสี่พันนะกำลังดี พอได้รุ่นนะ ได้กำไรนิ่มๆหวานๆแล้วก็กลับไปนอนในชื่นใจนะครับผมอาจจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินนะหรือใครมีอะไรอร่อยเด็ดๆเด็ดๆมาก็แนะนำผมเข้ามาได้เลยนะจัดให้เลย พูดแล้วก็หิวเลยว่ะ มีใครชอบส้มตำเหมือนผมไหมผมชอบส้มตำมากเลยนะ อยากกินอาหารอีสานผมชอบอาหารอีสานมากเลย อุ้ยโอเควายคู่ วายคู่แต่ขาแยกไปไม่ถึงว่ะ เออมาก่อน โอ้โหนิ่งว่ะนิ่งกิบนิ่งกิบกิบกี้กิบกี้ อืมนะ เอาละผมว่าเริ่มไม่ใช่ละผม bet เยอะไปปะเนี่ยขึ้นมา bet ยี่สิบละไวแบบโกหกเลยว่ะ ขยับ bet ไม่ลืมหูไม่ลืมตานะเผื่อไว้อีกที bet ยี่สิบแล้วนะ ซวยหมาละ โอ้โหกำไรผมหดหมดเลยว่ะ ไม่เป็นไรถือว่าเราได้กำไรเพื่อมาต่อทุนนะต่อลมหายใจเราได้มีโอกาส bet สูงๆเพื่อเข้าไปลุ้น big win ที่มันบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับผม โอเควายคู่นี้ auto win ห้าไม่เข้าห้า อีวายคู่ ถ้าหน้าห้าเข้านะวายคู่ได้ลุ้นนะคูณเริ่มมีนะเมื่อกี้อย่างน้อยคูณสามหรือคูณห้านะผมก็ดูไม่ทันเหมือนกัน แต่ตอนนี้เราก็ bet ซ้ำ bet ยี่สิบไปก่อนแล้วนะทุนมันเหลือพันห้ามันก็ได้อยู่ได้อยู่ได้ลุ้นอยู่
东园一点红，红，
อุ้ยวายวายแบบนี้ เย้โอ้โหแต่ไม่มีต้องคูณว่ะคูณโคตรน้อยเลย
红，
วายสุดล้ำอ่ะท่านผู้ชม โอ้ยสะอึกสะอึก
东园一点红，二条，
โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์จะได้กินคำปุ่มๆหน่อยนะคำปุ่มก็คือแบบกินแบบเยอะๆกินแบบกินตะกาตะกามนะ
红，
เป็นคำแสลงนะมาพูดคล้ายๆกันโอ้โหอดอดได้คำปุ่มเลยวายอย่างเยอะเลยเมื่อกี้
二条，红，
อืมวายคู่วายคู่โอเค
东园一条红，
อุ้ยมารัวๆมารัวๆฉันยังไม่ตายว่ะ
五条，
อุ้ย big win มีเห็นเรื่อยๆนะถือว่าแจ่มอยู่นะแจ่มจรัส
二条，
นี่ไงวายคู่โอเค
东园一点红，二条，东园一点红，
เออมา เออหน้าห้า
五条，
อืมไม่เข้าอีกว่ะ
红，
อืมวาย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 
东园一点红，五条，
โอเคอุ้ยได้วายต่อไหมเนี่ยวายต่อโอ้ยวายแถวสองไงวะเนี่ยอุ้ยยังเอา
五条，
นิดนิดหน่อยหน่อยอุ้ยมานะอย่างน้อยมาทีละนิดทีละหน่อยผมได้นะได้ทั้งวันเลยนะมาทีละสองสามร้อยอย่างเงี้ย แต่ประเด็นคือเรา bet ยี่สิบไงมันก็โอ้โหหายเร็วอยู่นะสิบหมุนก็หมดไปแล้วกำไรที่ได้มาเนี่ย
二条，
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
二条，
เอาคืนมาหน่อย ขอสักโอ้โหสองสามพันสามพันได้ไหมขอสามพันเลขสวยๆเลยผมไม่เอากำไรเยอะนะกำไรสองสามสามเท่านี้ก็หรูแล้วนะ
五条，
โลภมากลาภหายนะผมบอกไว้ก่อนนี่ไงนี่ไงโลภมากลาภหายโลภมากลาภหาย bet เท่าไหร่ bet เท่าไหร่สามสิบ
快点吧，
มันไม่มี bet สามสิบว่ะ bet สามสองแล้วกันนะท่านผู้ชม
我等的花都谢了。
โอเคจัดไปพี่ชายในเจล
二条，五条，东园一点红，五条，
两倍，
五条，
两倍โอ้โหนิ่งกริบเลยว่ะ
五条，
โอ้ bet สูงแล้วทำไมนิ่งจังวะ
东园一点红，
อุ้ยมาให้ลุ้นเหมือนเมื่อกี้เลยดิ อย่างน้อยถ้ามาเหมือนเมื่อกี้นะต้องมีดอกก็สามสี่ร้อยขึ้นนะ
红，
两倍อุ้ยไหวคู่ไหวคู่อุ้ย scatter คู่โอ้โหเพี้ยนละเริ่มพูดไม่ชัดละ พูดไม่ถูกดิไม่ใช่พูดไม่ชัดโอ้โหเริ่มเออหรือแล้วนะตอนนี้ เสียกำไรแล้วเออเลยว่ะ เสียจนเอออย่าเผือนะน้อง
东园一点红，
โอ้โหนิ่งนิ่งนิ่งกิฟนิ่งกิฟนิ่งกิฟโอ้โห
东园一点红，
โอ้โหแอมไดปะเนี่ย แอมไดปะเนี่ย ห้าร้อยได้ประมาณสิบห้าหมุนน่ะสิบห้าสิบหกหมุนน่ะ ประมาณนะ อุ้ยรอดไหมเนี่ย โอ้โหทรงนี้ผมว่าจริงแน่นอนเลยว่ะท่านผู้ชมไม่น่ารอดนะ
东园一点红，
โอ้โหเช็ดเป็ดเลยจังหวะนี้บอกเลยว่าเช็ดเป็ด อุ้ยใส่ ไม่รอดว่ะเห็นตูดมันแต่ไกลๆแล้วอ่ะ โอ้มา อุ้ย โหทุนเหลือห้าร้อยผมเบียดสามสิบอะโคตรเอาวะล่ะ บอกเลยดอกนี้ใครๆเรียกว่ายัดหม่ำนะ
五条，
ยัดหม่ำขนำเบ็ดใส่มันไปดิ ไอเราก็เลือดนักสู้ซะด้วย ไอ้แดงมันเป็นนักสู้อุ้ยมันเป็นนักสู้ไม่เข้าอ่ะ โอ้รู้ว่าพีเกจะมาช่วยชีวิตโอ้โหได้ลุ้นอะไรไหมเนี่ยหรือว่าจบแล้วนะไม่เอานะ โอ้โหแล้วมาทุนพันหนึ่งทุนอย่างเยอะ
东园一点红，
โอ้ยโอเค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 สามร้อยโอเคสามร้อยท้วนๆไอ้อ้วนเออแถมมาดีสี่ร้อยกลมๆแล้วก็โอ้ยยังมีหน้าสองหน้าสามหน้าสามหน้าสามเอาสามเอาสาม โอ้ my god อะเอาให้มันจบๆไปเลยแล้วกันก็ลูกผู้ชายไม่ดีก็ตายแล้วจังหวะนี้ผม ไม่รู้ว่าเสียมาอย่างงี้แล้วไม่รู้มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะหน้าเกมมันไม่ได้อย่างเงี้ย
一点红，
ก็ถ้าไม่ได้ก็คือแตกตัวแตกไปเลยนะแต่ถ้าได้ก็คือโอ้โหยิ้มหวานแตกลงเดียวผมถอนเลยผมบอกเลยใครจะอยู่ก็อยู่นะผมไปเลยแล้วกันนะ
二条，
ไม่อยู่ให้มันซดหรอกนะผมบอกเลย
红，
ทรงนี้หมดไหมเนี่ย มันขึ้นลงลงว่ะ
五条，五条，
เออมา เออมามาก่อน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 
二条，
เออมา อีกสักหน่อย ไหลๆ ได้ไหลไว้ก่อน โอเคได้ไหลไว้ก่อน ได้ไหลได้ลุ้นได้ ได้ไหลได้ลุ้นก็ได้ดุ้นละดี
红，
อ๋อมาก่อน เจ็บจี๊ด
二条，
อุ้ยเจ็บจี๊ด หน้ามังกรแดงเต็มกระดานเลยท่านผู้ชม โอ้โหดอกนี้บอกเลยว่าเจ็บจี๊ด
东园一点红，
โอ้โห โอกาสผมหมดแล้วปะเนี่ย โอกาสครั้งที่สองยังมีไหมเธอ โอ้ไม่ใช่โอกาสครั้งที่สองนะ
红，
scatter เมื่อกี้ก็ไม่เข้า free game ดอกเมื่อกี้ก็โอ้โหวายเข้ามารอ
五条，
แล้วก็มังกรแดงรอสุดซอยเลยนะ แต่ว่าแถวแรกมันเสือกไม่เข้าอ่ะ ฮัลโหลผมโก้งเลยดอกนี้
二条，
โอ้โห มา เอาให้มันจบ ให้มันจบที่ย่านนี้เลยมา
五条，
จะเป็นยังไงก็เป็นกันเลยมา
二条，东园一点红，
อืมตอนมีทุนพันผมเป็นห้าบาทสิบบาท ทำไมตอนเหลือแค่นี้ผมเป็นสี่สิบบาท จะบ้ากะละมังนะจังหวะนี้
三红，
โอ้โห เจ๊ง บอกเลยเจ๊ง เจ๊งแน่นอน
五条。
อุ้ย อุ้ย นี่ไง ใครบอกว่าเจ๊ง อุ้ย comeback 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 ขึ้นมา comeback ขึ้นมา ขอขออีกดอกนึงแบบนี้ได้ไหม สองสามดอก สามดอกคืนทุนนะ เฮ้ย ถ้างั้นอย่างน้อยผมคืนทุน พูดไม่ทันขาดคำว่าจะคืนทุนแล้วเลิกเลยนะ โอ้ เธอ เจ็บจี๊ด โอ้ มาจองผมจ้องว่ะ
好的，让我吃一个嘛。
โอเคครับผมก็จบกันไปเลยแล้วกัน คลิปนี้ อืม เจ๊งงว่ะ อ๋อ แล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับผมก็เร็วๆนี้ผมผมจะจัดกิจกรรมแจกโค้ดฟรีนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้มาเข้าร่วมเล่นสนุกเอ่อ
新来的鞋。
อยู่ภายในคลิปนะ เดี๋ยวผมจะให้ทำอะไรก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะผมก็ ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะผมอยากอยากให้ทุกคนได้รับโค้ดฟรีจากผมนะ
大家小心，我听牌了。
ตอนนี้ก็กำลังหาสปอนเซอร์นะกำลังหาดีลๆอยู่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมก่อนแล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็คลิปนี้บอกเลยว่าเกลือหมาว่ะ
没事，快点打噻。
อ๋อ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันบอกเลยว่าแห้วอ่ะวันนี้
嘿嘿，一品哦。这板嘛，把么子来就是。
ปิดคลิปปิดวันไม่สวยเลยว่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บหมัว